สบายดีค่ะทุกคน มื้อนี้ที่มุกดาหารนะ มีลมหนาวๆแล้วเด้อ เออ เหมือนกับแบบว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว แล้วก็ก้อยกำลังเข้าครัวเฮ็ดเมนูนี้ค่ะ <laughs> นึ่งผักจ้าทุกคน นึ่งผักแล้วก็สิมานึ่งปลาเมนูแบบประจำของเฮาเนาะ คือแบบกินบ่อยมาก แล้วก็กินบ่เบื่อด้วยนะทุกคนนะ อันนี้เป็นผักบรอกโคลีนะ คือแบบมันอีหยังนะทุกคน คือซื้อมาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกนั่นแหละ แต่ว่าลูกอะกินบ่ทันมันก็เลยแบบเกือบสีเหลืองแล้วเนาะ ก็เลยแบบเออแต่ว่ามันยังกินได้อยู่นะ ก็เลยเอามานึ่งนั่นแหละค่ะ ก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็นึ่งแบ่งให้เด็กๆกินด้วย แล้วก็มีกะหล่ำปี กะหล่ำปีนี่ก็คือหัวน้อยๆนะทุกคนนะ แต่ว่ามันแน่นขนาดนะทุกคน <laughs> มันเป็นแบบว่าหัวแน่นๆแต่หัวน้อยอ่ะ เออ ก็จะเอามานึ่งคือกันนะคะ นี่ ก็จะนึ่ง นึ่งพร้อมกันกับปลาเลยเนาะ เพราะว่าจะได้สุกทีเดียว เอาเอาเป็นอะไร ไออุ่นเป็นอะไรลูก เป็นอะไรคะ อ่า มื้อนี้น้องไอรินก็ไปโรงเรียนเช่นเคยค่ะ ก็มีบางโรงเรียนเนาะ เพื่อนก็ปิดเทอมแล้ว แต่ว่าน้องไอรินยังไม่ปิดนะคะ เมื่อกี้น้องไออุ่นก็ร้องไปเนาะ อยากได้ของแต่เพื่อนเอาไม่ได้เนาะ <laughs> ก็เลยร้อง อ่ะ อะไรอีกคะ อุ่นเอาอย่างคะ หืม แม่ อุ้ยจะเหยียบได้ไหมคะ มันแตกนะคะ ไปกินนมเร็ว ไปกินนมแล้ว กินนมอยู่ใส่นมอีหล่ะเด นมหม่ำมัมนี่ เออ แตงกวานี่ แตงกวา จะทำแตงปอกแตงกวาไว้ให้ด้วย เออ เด็กๆชอบกินแตงกวานี่ ไอรินชอบมากเลยนะนี่แตงกวานี่ เออ เออ ไออุ่นก็ชอบไหมแตงกวาชอบไหมคะ ชอบ โอ้ ไออุ่นก็ชอบ ไออุ่นก็ชอบกินแตงกวาเหมือนกันเลย แตงกวานี่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ซื้อมาแต่ตลาดเนาะ ตลาดนี้ อ่า ได้สี่ห้าลูกนะคะทุกคน ซาวบาทเนาะ เออ แตงกวานะ ไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันแพงเนาะ เออ ก็ไปบางทีไปก็จะได้ราคานี้ตลอด <laughs> ซาวบาทก็จะประมาณ สามสี่ ลูกเนาะ เออ ตำก็แซ่บนะคะทุกคน แตงกวาก็มักนะ มักกินตำแตง ตำถั่ว ตำบักหุ่งเนาะ แบบเราเคยกินนั่นแหละ เออ ปอกแล้วเรียบร้อย หมักแตงเนาะ เดี๋ยวก็จะไปล้างแล้วก็หั่นให้เด็กๆกินนี่ แล้วก็มีพริกนะทุกคน ก็จะมาตำพริกแจ่วไอ้ แจ่วหมักเผ็ดเนาะ ก็คือสิใส่พริกหยวกเข้าไปนำจั่งสิได้หลายเนาะ เพราะว่าน้ำพริกนี่ตำแป๊บเดียวนะทุกคน คือแบบเบิดอ่ะ <laughs> ตำทั้งถ้วยนึงอ่ะ กินหมดละทุกคน แล้วก็พริกอ่ะไม่ได้คั่วนะทุกคนนะ ก้อยนึ่งเอา เพราะว่าก้อยบ่มีที่คั่ว และอีกอย่างหนึ่งเนาะ เวลาเราคั่วพริกคั่วเหม็นไปแบบโอ้โหทั่วห้องแล้วก็ห้องข้างๆด้วยเนาะทุกคน
ก็ พ่อทำอะไรเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไออุ่นหยุด ไออุ่นหยุด ไออุ่นอย่าจับนะ มันคือปูนนะ น่ะ พ่อเป็นกรรมกรก่อสร้างแล้ว <laughs> นี่ โอ้ น่ะ
ไม่เป็นก็ต้องเป็น
เออ ไม่เป็นก็ต้องเป็น โค้ชพเนจร
ทำทุกอย่าง
เออ เอา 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 ไออุ่นหยุดนะ
ไปโน้นแล้ว
ไปไป วันนี้อากาศเย็นเลยนี่ ลมหนาว
กำลังเทปูนพื้นนะคะทุกคน เพราะว่าพื้นตรงนี้นะมันแตกเนาะทุกคน ก็เลยแบบยายเจ้าของห้องนะเพิ่นก็เลยให้พ่อน้องไอรินอ่าเทปูนให้นะจ๊ะ พ่อน้องไอรินก็เลยมาเทปูนให้ไม่เยอะมากค่ะทุกคนนี่ ยายเพิ่นก็ให้ค่าตอบแทนประมาณร้อยสองร้อย
กินผัดผักบุ้งปะ บ่กิน ไอรินไปใส่ไอรินน่ะ ลิน <laughs> เบิ่งยัง ไอริน <laughs> เอ๊ะ ไอรินเด้ ไอริน ลินอยู่ใส่ไอรินน่ะ ไอริน ไอรินไปโรงเรียน โอ้ย เอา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 เปียกเบอร์ละห้านั่นนั่นเปียกเบอร์ละห้านั่นนั่นนั่นเอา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 ปื้ยมักโอ้ <laughs> จ้าเอ๋ <laughs> ไออุ่นกินอะไร อุ้ย อุ้ย เออ ไออุ่นกินอย่างอ่ะ อุ่นกินมันแก้ว ไอริน ไหนไอรินอ่ะ
นู่น
เอลซ่าเหรอเนี่ย
ใช่
อ๋อ ลืมไปนี่ไม่ใช่เอลซ่า ไปไหม ใส่รองเท้าให้น้องเหรอลูก อย่าออกถนนนะ <laughs> ไออุ่น ไออุ่นไปสายลูก หืม
เดี๋ยวไปเอาแหวนออกมาก่อน
เอา
จะใส่แหวน
สุกแล้วเย่เอออืมอืมมีหนึ่งปลาหนึ่งผักพริกก็หนึ่งเอา
สวัสดีพี่น้อง
อืมสวัสดีค่ะ มีเด็กนั่งรอแม่ โอ้อย่าตำเนี่ยลูกอย่าตำเนี่ยมันเผ็ดได้ <laughs> อย่าตำเด้อมันเผ็ดเด้อลูกเด้อเผ็ดเนาะเผ็ดเผ็ดนี่แม่ตำเองลูกแล้วแล้วนี่ตำแจวแจวมักเผ็ดนี่อืมอืมบ่เล่นลูกบ่เล่นอีละคนเก่งเด้อมันสิเข้าตาเด้อลูกเด้ออย่าห้ามเล่นเด้อ
สรุปน้องไออุ่นก็อยากตำด้วยจ้า วางเผลอไม่ได้เลยตำตำก็เลยต้องมาอุ้มไว้ค่ะทุกคน ถ้าไม่อุ้มไม่ได้เดี๋ยวไปตำพริกจะเข้าตา
เพิ่นอยากนะ
เพราะว่าก้อยตำ
นั่ง
แจ่วหมักเผ็ดนะคะทุกคนมันเป็นเผ็ดพริกที่แบบมีน้ำเนาะ
แม่สิ
เพราะว่าก้อยไปอ่านึ่งเอาเนาะ ก็เลยแบบเออกลัว กลัวมันเข้าตาน้องก็เลยอุ้มน้องไว้นะคะ ให้น้องไปที่อื่นน้องก็ไม่ยอมค่ะทุกคนอยากช่วยด้วยเออ
แล้ว อืมอีละกินบ่ได้เด้อเผ็ดเผ็ด
นี่
อ่าเผ็ดเผ็ดเลย
ตำแจ่วอร่อยอร่อยเลยจ้า
<laughs> ยากบ่ ก็ยากอะลูก
ผู้ช่วยตัวน้อยนี่ น้องไออุ่นค่ะ
อืม อืมกินเต้าเพิ่นนอนตื่น นอนตื่นแล้วมาเบิ่งแม่ตำเออเออเออไปไป